โอ้
ว้าว นี่ เอ้า
โอ้
อุ้ยไหนอุ้ย
พี่น้อง
คุยล่ามมาแล้ว
คุณน่า
ปลาใหญ่เข้าเด้อ
เอ้า
เอ้ย แม่นหยังล่ะโดดออกแล้ว ตกใจเบิด
ใส่
อุ้ย
โอ้ มันจะไปกับ
โดดดงเดงดงเดงอยู่พี่น้อง วิหมานแถววะ
มันประคับของเฮีย
อืม เอาขาสะดุ้งคือสั่นวืดๆ อ้าว
โอ้ โอ้
ว้าว นี่ ทีมงานก็ได้
เอา
เอาเอามีปลาอยู่ด้วยนะเอาเอาเฮ็ดไปทั่วที
ก็วางไปทั่ว
<laughs> คิดคือจังแบบบ่มีปลามีหยังอยู่ในหั้นนี่มันเป็นฟ้า
หนึ่ง
เอ้า
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยหลุดแล้ว ปลาใส่ธงหลุดแล้วพี่น้อง เอาคือเป็นยอมๆเนาะบัดนี้
เป็นยำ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 มันเป็นแนวใด อ้ายทายสามเที่ยแล้วท่านนี่เข้าเที่ย หืมหืมหืม
นั่น เอ้า
โอ้ยพี่น้อง
อุ้ยไหนอุ้ย คุยล่ามมาแล้ว
คุณน่า
ปลาสูตร ปลาโปก ปลาคุยล่าม ปลาขาวหน้า โอ้ มีครบเซต
โอ้ตาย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  เต็มเลยเต็มเลย
พี่น้อง ค่ำๆปลาแล่นดีดีเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ก็สิมืดเด้บัดนี้ โอ้ เป็นห่วงคนเบิ่งแท้เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปลาใส่ธงสองตัวแล้วหลุดสองตัว
โอ้มันยังยัง
อิหยังล่ะ
โอ้
อิหยัง
จากสะดุ้งมันเป็นกึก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 
ก็เข้าของเฮ้ย <laughs> เป็นฝูงเลยพี่น้อง ตื่นเข้าของ ตื่นยังบ่ตื่น ตื่นเข้าของ
ตื่นไป เอ้ย ว่าเป็นป่าใหญ่ครับผม
ผู้หนึ่งว่ามันปลาใหญ่ มันดึกๆๆๆพะนะ
เออ แนวปักปากนี่ปลาครับของ ทอดปานใดก็ปักปาก
เฮ้อ
เฮ้อ เฮ้อ
ดอกดู โอ้ ดอกดูหลายเลยแถวนี้
มื้อนี้บ่มีสวดจักเที่ย
ก็ถือว่าเรื่อยๆอยู่ บ่แม่นว่าบ่เข้าเดะ
แต่ดอกดูเนาะแถวนี้
อืม ปลาปกบ่ค่อยเห็นเนาะ ดีแล้วล่ะปลาปกมันขมพี่น้อง
โอ้
ปกสอง เอ้อ บ่แม่นดอกดูสอง
ดอกดูสอง
สร้อยดอกดู
ปลากระป๋องนี่หลายคัก
ปลาคับของเข้าตลอดเลยพี่น้อง แต่ว่าปลาคับของไปทอดก็แซ่บเดะ ชุบโกกิทอดกินกับตำบักหุ่ง